ไลน์บน iPhone หรืออุปกรณ์อื่นๆ มีปัญหาเช่น ไลน์ส่งข้อความไม่ได้ หรือ ไลน์หยุดการทำงาน ซึ่งสามารถมีผลกระทบต่อการสื่อสาร ในวิดีโอนี้เราจะแสดงสาเหตุและวิธีการแก้ไข สาเหตุที่ไลน์ส่งข้อความไม่ได้ และหยุดการทำงาน หนึ่ง ข้อผิดพลาดที่อยู่ใน ไลน์ตัวเอง สอง สภาพแวดล้อมการสื่อสารที่ไม่เสถียร สาม iPhone ตัวเครื่องมีพื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอ สี่ ไลน์หลังจากการอัปเดตแล้วเกิดข้อผิดพลาด ห้า iPhone ระบบมีข้อบกพร่อง จะทำยังไงถ้า ไลน์ส่งข้อความไม่ได้และหยุดการทำงาน โซลูชันแรกให้เราลอง รีสตาร์ท ไลน์และสมาร์ทโฟนดูนะครับ ก็วิธี รีสตาร์ท นะครับ ก็ สตาร์ท ไลน์ นะครับ ให้เรานะครับรูดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ปัดทิ้งไปเลยนะครับ มันเหมือนกับการปิด ไลน์ นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับลองเปิด ไลน์ ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็กดหน้าแรกดูนะครับ อย่างนี้นะครับ รูดไปอย่างนี้นะครับ ก็ทำการ รีสตาร์ท เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ ถ้ายัง ไลน์ยังส่งข้อความไม่ได้ หรือว่าหยุดการทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองให้เรานะครับอลองรีสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ โซลูชันที่สองนะครับ ให้เรานะครับตรวจสอบสภาพแวดล้อมของ ไลน์ นะครับ ดูนะครับว่ามีการอัปเดตไหมนะครับ หรือว่าเวอร์ชันของ ไลน์ ของเรานะครับ เป็นเวอร์ชันปัจจุบันไหมนะครับ หรือนะครับให้ดูนะครับข้อมูลระบบปฏิบัติการนะครับ ที่เป็นสมาร์ทโฟนของเรานะครับ เข้ากับ ไลน์ เวอร์ชันของเราไหมครับ วิธีตรวจสอบนะครับ เช่นนะครับ ถ้าเราต้องการดูนะครับว่า ไลน์ ของเรานะครับ ใช้เวอร์ชันปัจจุบันแล้วหรือไม่นะครับ ก็ไปที่การตั้งค่านะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ มันจะมีคำว่าเกี่ยวกับ ไลน์ นะครับ กดเข้าไปนะครับ เราจะเห็นเวอร์ชันที่ใช้ล่าสุดนะครับ เช่นของผมนะครับ เป็น สิบสี่จุดสามจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ถ้าใครอยากทราบนะครับว่าเวอร์ชัน ไลน์ ของเรานะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือไม่นะครับ ก็ไปที่ App Store นะครับ หรือว่า Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ไลน์ ตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า ไลน์ ตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Play Store นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเป็นถ้าเป็น ไลน์ ของเรานะครับ ไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดตรงนี้นะครับ ที่ปุ่มปุ่มเปิดนะครับ มันจะเขียนว่าให้อัปเดตนะครับ หรือเราสามารถที่จะดูประวัติเวอร์ชัน ไลน์ ได้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะบอกเลยนะครับ สิบสี่จุดสามจุดหนึ่ง นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เพิ่งอัปเดตสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็มันก็จะไล่ลงมานะครับ ว่าเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันไหน เราก็สามารถที่จะดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ โซลูชันที่สามนะครับ ให้เรานะครับไปเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPhone ของเรานะครับ ก็ให้เรานะครับถ้าพื้นที่ข้อมูลของเรานะครับ มันน้อยมากนะครับ ก็อาจจะทำให้แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเรานะครับทำงานไม่ได้นะครับ มันก็เลยทำให้ ไลน์ ของเรานะครับค้างหรือว่าเด้งหรือว่าอาจจะใช้ ไลน์ ไม่ได้นะครับ หยุดการทำงานนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้าไป เช็คนะครับพื้นที่จัดเก็บนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ทั่วไปนะครับ จากนั้นนะครับไปที่พื้นที่จัดเก็บของเรานะครับ ให้เรามาดูข้อมูลพวกนี้นะครับ ว่าข้อมูลตรงไหนของเราเยอะ เราก็ไปลบตรงนั้นออกนะครับ ไปลบพื้นที่ลบอะไรออกนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ขนาดตรงนี้ให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อย่างน้อยนะครับให้มีพื้นที่นะครับเหลืออย่างน้อยนะครับ ผมคิดว่า ต้อง สิบจิกขึ้นไปนะครับ โซลูชันที่ สี่ นะครับ แนะนำนะครับให้ไปสำรองข้อมูลนะครับ แล้วก็ติดตั้ง ไลน์ ใหม่ซะนะครับ วิธีการสำรองข้อมูลนะครับใน iPhone นะครับ ก็ให้เรานะครับไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วไปที่การสำรองข้อมูลการแชทนะครับ จากนั้นนะครับเรามาเลือกความถี่ได้นะครับ ว่าเราต้องการสำรองข้อมูลตรงไหนนะครับ เช่นตรงนี้นะครับผมตั้งสำรองข้อมูลไว้อยู่แล้วนะครับ ทุกเดือนนะครับ หรือใครนะครับต้องการสำรองข้อมูลเพื่อที่จะลบไลน์ใหม่เราก็ไปที่สำรองข้อมูลทุกวันอะไรประมาณนี้ครับถ้าเป็น Android ก็จะคล้ายๆกันนะครับทำคล้ายๆกันแต่ว่าเพียงแค่อยู่ใน iCloud กับ Google นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับไปทำการลบนะครับ iPhone ของเราออกนะครับ ลบออกนะครับ แล้วก็ติดตั้งใหม่ซะนะครับ เท่านี้เองนะครับ มันก็อาจจะดีขึ้นนะครับ โซลูชันที่ ห้า นะครับ ให้เรานะครับไปลบ cache ใน ไลน์ ออกนะครับ cache เป็นข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ชั่วคราวนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการทำงานของแอปพลิเคชันครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วครับจะไม่มีปัญหานะครับ ถ้าหากว่าเราสะสม cache มากเกินไปนะครับ อุปกรณ์สมาร์ทโฟนของเรานะครับ อาจทำงานช้านะครับ หรือว่าค้างได้นะครับ ในที่นี้นะครับก็แนะนำให้ไปลบ cache นะครับ ก็ให้เรานะครับไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับไปที่คำว่าแชทนะครับจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาครับหาคำว่าลบข้อมูลนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีข้อมูล cache นะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ เช่นของผมนะครับข้อมูล cache แปดจุดห้า เมกครับ ถ้าเคยไม่ถ้าใครนะครับไม่เลยไม่เคยลบข้อมูล cache เลยนะครับ อาจจะเยอะกว่านี้นะครับ ก็กดทำการลบไปเลยนะครับ เท่านี้เองนะครับ เราก็จะ ลบ cache ได้แล้วครับ ก็ไลน์ของเรานะครับก็อาจจะดีขึ้นนะครับโซลูชันที่ หก นะครับ ลองไปอัปเดต iOS ดูนะครับ ก็วิธีการเช็คการอัปเดตหรือว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็ให้เรานะครับไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับไปที่คำว่าทั่วไปนะครับ จากนั้นนะครับไปที่รายการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดอัปเดตตอนนี้นะครับ หรือว่าใครสะดวกอัปเดตตอนไหนนะครับ คืนนี้ก็สามารถที่จะอัปเดตได้นะครับ ถ้าเกิดว่าของใครยังไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ การอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ก็อาจจะทำให้นะครับ ให้ไลน์ของเรานะครับ ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นถ้าหากว่านะครับเป็น iOS เวอร์ชันเก่านะครับ ไลน์นะครับอาจจะไม่รองรับนะครับ ฉะนั้นนะครับการอัปเดตก็อาจจะช่วยได้นะครับ แก้ไขปัญหาส่งไลน์ไม่ได้ และไลน์หยุดการทำงาน โดยใช้ซอฟต์แวร์ในการแก้ไขข้อบกพร่อง ผมขอแนะนำให้ใช้ Reboot Reboot เป็นเครื่องมือที่มีความเชี่ยวชาญในการแก้ปัญหาระบบ iOS ในเวลาอันสั้นสุด สามารถแก้ปัญหาต่างๆ บน iPhone iPad iPod Touch ด้วย Reboot เราจะอธิบายวิธีใช้ Reboot เพื่อซ่อมแซม iOS โดยไม่ลบข้อมูล หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาในคอมพิวเตอร์นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ของเรานะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ด้วยสาย ยู เอส บี จากนั้นนะครับให้เรานะครับมากดคำว่าเริ่มการซ่อมแซมนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นนะครับว่าเป็น iPhone ของเรานะครับ ว่าเป็น iPhone อะไรชื่ออะไรนะครับ เราก็มากดเริ่มซ่อมแซมนะครับ จากนั้นนะครับเลือกการซ่อมแซมมาตรฐาน แล้วก็เกิดกดกดไปเลยนะครับว่าการซ่อมแซมมาตรฐานนะครับ จากนั้นนะครับเขาจะให้ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดนะครับ ที่เข้ากันกับโทรศัพท์ iPhone ของเราได้นะครับ ให้เรานะครับกดนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาเฟิร์มแวร์ไปเก็บไว้ที่ไหน ผมเก็บไว้ที่นี่เลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ในมือถือนะครับให้เรานะครับกดคำว่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ใส่รหัสของเราไปนะครับ พอดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เรียบร้อยนะครับ ก็มันจะเข้ามาสู่หน้าตรงนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับกดเริ่มการซ่อมแซมมาตรฐานเลยนะครับ มันจะซ่อมแซมนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ให้เรารอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรานะครับกดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็รอให้ iPhone ของเรานะครับรีสตาร์ทขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปเช็คดูนะครับ เมื่อไลน์ของเราค้างนะครับ ส่งข้อความไม่ได้นะครับ เราสามารถนะครับแก้สถานการณ์นี้นะครับ ด้วยการใช้โปรแกรม Reboot นะครับ เพื่อซ่อมแซมปัญหา iOS นะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่ข้อมูลของเราไม่หายนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ในคำอธิบายนะครับ